พี่น้องคะหลังจากที่บอสนกพงศกรค่ะ ได้เปิดรับนางเอกสาวหน้าใหม่นะคะ เข้ามาอยู่ในวงเสียงวิหกค่ะ แล้วมีกระแสต่อเนื่องพี่น้อง นั่นก็คือน้องปริมพิมชนก ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณแม่ปานดำคำคูณนะคะ ล่าสุดพี่น้องเกิดอะไรขึ้นบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นโพสต์โพสต์เดือดเลยแหละ อ่า ซึ่งเฮาได้ไปอ่านเบิงพี่น้องก็เป็นตะเดือดอะที่นี่พี่น้องคะมาฟังเบิงว่าบอสนกเพิ่นโพสต์ว่าจังใดนะคะ บอสนกพงศกรนะคะ หัวหน้าวงเสียงวิหกค่ะ เพิ่นโพสต์บอกว่า หากสิใจแคบปานนี้อย่ามาหักลูกผมเถอะครับบ่ติดตามกับบ่ได้ว่าดอกครับ อยู่บ้านเฉยๆซะ ถ้าจะมาติดตามแล้วเม่นแบบบ่มีมารยาทเม่นบ่ดีแบบนี้ ให้พักว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่อยาก ผมอยากอายคนขับว่าเสียงวิหกมี FC ประสาทแดกเพิ่นว่า อันนี้คือบอสนกเพิ่นโพสต์นะคะ แล้วเฮาก็เลยไปไล่เบิ่งคอมเมนต์พี่น้อง แล้วก็เลยไปเจอคอมเมนต์ที่เป็นเหตุค่ะ คอมเมนต์นี้พี่น้องคะมาฟังคอมเมนต์นี้ค่ะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า คนอะไรเอารูปตัวเองกับรูปพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกตัวเอง คิดจะเอาเขาทำผัวติว่าสั่นตั้งแต่มาอยู่กับเขากะ ไม่อยากดูละ ถ้าหมอลำคณะนี้ ถ้าไม่มีน้องอาอายจะไม่ดูเลย นี่พี่น้อง คอมเมนต์นี่เป็นเหตุค่ะ แล้วบอสนกพงศกรค่ะ เพิ่นก็ได้ออกว่า ถ้าสิมาเม่นแบบนี้มาเฮ็ดแบบนี้ก็อย่าบ่บ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ครับ นอนอยู่บ้านซื่อๆโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่คือเรื่องราวของคอมเมนต์ที่ไม่มีสาระ พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ปวดหัวเด้ บางเทื่อเพิ่นว่าจะปล่อยผ่าน แต่มันก็บ่เป็นตาผ่านเด้พี่น้องถ้าบ่ออกมาตอบตอบโต้หรือว่าบ่ออกมาอธิบายเลยก็บ่แม่นค่ะพี่น้องต้องออกมาเว้าจักหน่อย ถ้าสิมาเฮ็ดจั่งซี้มาเม้นแบบเรียกผู้ฮักเรียกผู้สร้างแบบนี้มันบ่แม่นค่ะบ่แม่น FC ค่ะ การที่จะเป็น FC เฮาต้องเป็น FC ที่ดีให้ได้พี่น้องอย่าว่าเป็น FC เขาเรียกว่า ความตัววุ่นวายตัวก่อกวนไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วมื้อคืนยายสิทธิ์ก็ไปฟังนั่งฟังบอสนกพงศกร เพิ่นไลฟ์สดขณะที่เพิ่นกำลังนั่งแต่งหน้านะคะ บอกเลยว่ายายสิทธิ์ชอบหลักการมักหลักการของบอสนกพงศกรแฮงการที่เป็นผู้นำใดใจต้องกว้างแบบบอสนกพี่น้องบอสนกพงศกรเป็นคนใจกว้างมาก และก็เป็นคนคิดบวกแฮงสำหรับยายสิทธิ์ไปนั่งฟังแล้วพี่น้องคะใจกว้าง ใจเปิดใจกว้างคิดบวก เพิ่นเป็นคนมีหลักการ สมแล้วกับเพิ่นเป็นผู้นำ แล้วเฮาก็มานั่งซ้อมเบิ่งว่าโอ้การที่เป็นผู้นำนี่ ต้องเป็นคนใจกว้างคิดบวกขนาดนี้เลย ไปฟังบอสนกเพิ่นเว้านะคะเพิ่นบอกว่าการที่ สิเป็น FC หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ ศิลปินในวงแต่ละคนนี่ค่ะพี่น้องคะให้ให้เปิดใจ ให้มีใจกว้างจักหน่อยอย่าใจแคบเพิ่นว่าถ้าสิมาฮักตาอาอายเออถ้าวงของผมน่ะจะเข้ามาเบิ่งวงเสียงวิหกจะมาเบิ่งแต่อาอายน่ะ ผมว่าบ่ต้องมาเบิ่งก็ได้เพิ่นว่าจังซี่เลยคือมา ชอบอาอายไหมพี่น้องผู้อื่นข่อยบ่มักแหมในวงเสียงวิหกคือข่อยบ่มักไผเลยนอกจากน้องอาอายจังซี่คือมันเสียกำลังใจคนที่เขาทำงานแนะแนวทางดีกว่าเนาะบ่ได้เอิ้นว่าสั่งสอนดอก ถือว่าบอสนกพงศกรเพิ่นแนะแนวทางคนที่คิดว่าจะติดตามหรือว่าเป็น FC แฟนคลับของหมอลำนะคะ อย่าสะคิดเม่นแบบนั้นอย่าสะเม่นว่าบ่มักผู้นั้นบ่มักผู้นี้จังซี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์คนที่เพิ่นฟังแล้ว ฟังยายคนนั้นล่ะเม่นมาแล้วเพิ่นก็ตอบมาเยอะแยะเลยเด้พี่น้อง ทางนั้นก็มีติว่ามันมีแต่ทางนี้ว่าซั่นค่ะคุณมะเหมียวแสนรักเพิ่นว่าแบบว่าตอบแบบว่า คิดแบบนี้นะคะบอสนกเพิ่นเลยว่าโอ้ยข่อยเมื่อยว่าซั่นค่ะ คักขนาด เยอะด้วยว่าซั่นค่ะขนาดเด็กน้อยก็บ่เว้นเนาะคิดไปไกลคักว่าซั่นค่ะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะคะซุ่มบ่ได้หนังสือว่าซั่นค่ะ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งข่อยมักข่อยสิเบิ่งว่าซั่นค่ะอุ้ยได้ใจอีหลีผู้นี้ บ่มีเจ้าเบิ่งคนเดียวเขาก็บ่เงิดดอกยายคนสมองแคบว่าซั่นค่ะ คนเรามีรักมีเกลียดมีอิจฉาเดินหน้าเท่านั้นค่ะว่าซั่นคิดคือโตมาแบบไหนเมื่อยนำงานกับพ่อแห้งมาเมื่อยนำเรื่องบ่เป็นเรื่องปวดหัวนำเนาะพ่อจ๋าว่าซั่นค่ะ คนให้กำลังใจพ่อจ๋าก็หลายค่ะคอยละดีใจนำอย่างคักที่ทีมเสียงวิหกได้น้องปริมกับแม่ปานดำมาเสริมทัพ มาเพิ่มสีสันในวงขึ้นมาอีก มาสร้างเม่นแบบนั้นแท้ FC ตัวจริงคงสิบ่เว้าแบบนั้นว่าแม่นความเจ้าค่ะนี่ คอยก็เอารูปพ่อจ๋าขึ้นคู่กับข่อยคือกันเด้อหน้าปกว่าซั่นค่ะสาวสาวคู่ผ้ามวลเพิ่นก็ออกมาวางสีคือกันค่ะ เออผู้ใดเอารูปพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกก็แสดงว่าอยากเอาพ่อจ๋าพ่อจ๋าทำผัวบ่จังซี่แหมเพิ่นว่าเล่าก็เอาพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกคือกันแล้วว่า พ่อข่อยฮักเสียงวิหก อ่าฮักทีมงานฮักวงนี้รักทุกคนที่เขาเป็นเสียงวิหกเขาคือครอบครัวเสียงวิหกแบบแบบย่ายเขาบ่เอิ้นฮักเด้อเขาเอิ้นว่าวุ่นวายจุนจ้านค่อยสร้างปัญหาให้พ่อจ๋า พ่อลูก คนแบบนี้เงือดคักอยู่ว่าซั่นค่ะ นี่คือคุณครูเพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์นะคะว่าเพิ่นก็เอารูปพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกคือกันเพราะว่าข่อยมักหมอลำคณะนี้เออข่อยมักพ่อจ๋าข่อยมักทุกคนที่เป็นเสียงวิหกจังสี่เลยค่ะพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่า เอฟ ซี เออที่ยายสิทธิ์บอกกับยายสิทธิ์ก็ยังว่าถ้าเฮาฮักหมอลำขนาดไหนเฮาต้องฮักหมดวง จริงๆพี่น้อง ค่ะคอมเมนต์ หลายแฮงพี่น้องค่ะคนแบบนี้ ก็บ่เอาคือกันล่ะครับแสดงตัวตนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคักว่ามีความคิดแนวใดอย่ามาบอกว่าฮักอีหลาเด้อแบบนี้ใจแคบขนาดนี้ที่สำคัญน้องปริมน่ารักออกทุกอย่าง คอนเทนต์เฒ่าเอ้ยบ่แยกแยะแน่ว่าซั่นคอมเมนต์ก็มีเทิงส่วนมากก็คือคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะเว้าปานเจ้าของคัก คนในวงเพิ่นฮักกันกะด้อข่อยมัก ยามเพิ่นหยอกเพิ่นด่ากันเบิ่งแล้วมีความสุขนำเพิ่นแฮง เบิ่งแล้วมีความสุขนำกันคักค่ะเสียงวิหกสู่สุคนจะแม่นอีหลีค่ะยายสิทธิ์เห็นด้วยสู่สุคนยิ่งไปเห็นมื้อคืนแห่งคักพี่น้องอุ้ยตะลึกตนฝนตกเมิดเมิดคืนตั้งแต่นางแต่งหน้า แต่ปานนั้นก็ยังบ่ย่อท้อเด้พี่น้องออกมาเต้นตากฝนอีกต้องตบมือให้แดนเซอร์ทุกคนของเสียงวิหกคือสู้จนว่า จนว่าฝนตกแห้งจนไปบ่ได้พุ่นล่ะจังเศร้าพี่น้องจนแฟนคลับ เอฟ ซี แบบอยู่บ่ได้พุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นจังเศร้านี่คือความน่ารักความ สุดยอดอีหลีของหมอลำเสียงวิหกค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับไผกะสร้างที่คิดว่า สิมาหักเสียงวิหกแล้ว เรียกผู้มักแบบนี้ก็อยู่บ้านนอนอยู่บ้านซะเด้อค่ะบ่ต้องเข้ามาเบิ่งหรือว่ามาสร้างสร้างความวุ่นวายให้กับ หัวหน้าเพิ่นให้เพิ่นปวดหัวตื้มเนาะค่ะถ้าเพิ่นยากนำ คนก็พอแห้งแล้วนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ